วันนี้จะมาคุยกันถึง สาม สิ่งเนี้ยที่มันเชื่อมโยงสัมพันธ์กัน และถ้าใครเข้าใจถึงการเชื่อมโยงสัมพันธ์กันของ สาม สิ่งนี้นะครับ เวลาเงิน ความสำเร็จนะครับ ก็จะมีชีวิตที่มันราบรื่น สุข สนุก เบิกบานใจ แล้วก็จะรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว ผมก็จะเล่าประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับ จากคนที่เคยแบบรู้สึกกับตัวเองว่ามีความท้อแท้ง่าย เบื่อง่าย ทำอะไรก็ประเดี๋ยวประดาวแล้วก็เลิกนะครับ แต่ก็รู้สึกว่าเรามีความใฝ่ฝันที่อยากจะประสบความสำเร็จกับเขาเหมือนกัน นี่คือตัวผมในอดีต และวันนี้ตอนที่มาใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันขณะในรูปแบบนี้เนี่ย ผมบอกได้เลยว่ามันเหมือนฝันมากๆ มันเหมือนกับโอ้โห เมื่อก่อนเคยมีหนัง <laughs> มีหนังชื่อว่าอะไรขอเกิดเป็นสุธีสามสี่ชาติ โอ้โห หนังเรื่องนี้คือเกิดกี่ทีกี่ทีก็เป็นสุธีนะครับ มันเหมือนกับว่าช่วงเวลาที่ผมที่ผมมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้เนี่ย ราวกับว่ามันผ่านการเกิดการตายการเกิดการตายเนี่ยประมาณสัก สองสาม รอบ จนมันเข้ามาสู่เวอร์ชั่นที่ผมมองตัวเองแล้วก็รู้สึกว่า โอ้โห มัน Amazing มากๆนะครับคำว่า Amazing ก็คือมันมีชีวิตราวกับปาฏิหาริย์นะครับ ปาฏิหาริย์จริงๆ ความรู้สึกที่ผมมีต่อตัวเองวันนี้ต้องบอกเลยว่ามันปาฏิหาริย์จริงๆ แต่กระบวนการที่เราจะมาคุยกันวันนี้คือมันเป็นการปาฏิหาริย์ที่สร้างได้ ใครที่อยากสร้างปาฏิหาริย์ให้กับชีวิตของเราได้ อยากให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา แล้วก็เราเป็นนะฮะในสิ่งที่เราอยากจะเป็น อาจจะไม่เชื่อในตอนนี้เท่าไหร่ว่ามันจะเป็นได้ไหม โอเค มีวิธีการที่จะมาถ่ายทอดให้พวกเราได้รู้กันวันนี้นะครับ เวลานะครับ เวลาเงิน แล้วก็ความสำเร็จท่านที่เข้ากันมาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อนๆได้เข้ามารับชมร่วมกันนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหยุดยาวต่อเนื่อง สาม วันนะครับ ก็ขับรถไปรับประทานอาหารกับโค้ชตุ๊กตา ตอนแรกกะว่าจะไปกินอาหารกันที่ห้างสรรพสินค้าแถวๆบ้าน คือเราใช้ชีวิตจนไม่รู้จักวันเวลานะครับ ผมกับโค้ชตุ๊กตาเนี่ย จันทร์อังคารพุธพฤหัสเนี่ย ต้องมาเปิดโพยเอาว่า เอ๊ะ วันพรุ่งนี้วันอะไร พรุ่งนี้มีนัดไหม มีจูนส่วนตัวกับใครไหม มีนัดกับใครบ้างนะครับ ในเดือนมกราคมนะครับ การโค้ชส่วนตัวกราฟความคิดเศรษฐีนะครับ ยังเปิดรับอยู่นะครับ ก็มีพื้นที่ไม่มากแล้ว เพราะว่าเราต้องแบ่งเวลาทำอย่างอื่นนะครับ หลายคนบอกได้เลยว่าการโค้ชส่วนตัว ใครที่ชอบพูดว่าอยากสำเร็จเร็ว อยากสำเร็จเร็วเนี่ย มันมีกระบวนการที่คุณไปฝึก ฝึก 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 จนคุณเริ่มช่ำชองในสิ่งที่คุณฝึก และคุณก็มา ทำกราฟความคิดเศรษฐี เพื่อเปลี่ยนความคิดให้มันเป็นกราฟให้คุณได้เห็นให้คุณได้รู้จักตัวเองได้ดีขึ้นและหลังจากนั้นก็ได้จูนระบบจิตกับผมนะครับก็จะทำให้ตัวความคิดเห็นเป็นกราฟเนี่ยมันเกิดความเข้าใจตระหนักรู้แล้วก็สามารถนำเอาสิ่งที่คุณรู้รู้จักตัวเองเนี่ยไปใช้กับชีวิตของคุณดังนั้นการใช้ชีวิต แล้วก็ใช้ชีวิตเป็นเท่านั้นจึงจะทำให้เราประสบความสำเร็จวันนี้ก็จะมาพูดคุยกันนะครับอ่า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามานะครับขอบคุณทุกท่านที่ทักทายกันมานะแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับเพื่อนๆก็เข้าใจนะครับช่วงหยุดสามวันหลายคนก็มีแผนไปเดินทางนะครับในการท่องเที่ยว ผมก็มานั่งนึกดูเนาะเออ เราก็แปลกๆนะ ก่อนหน้านี้ที่เข้าเป็นวันธรรมดาผมเดินทางไปญี่ปุ่น พอผมกลับมาปุ๊บประเทศไทยหยุดสามวัน ไอ้หยุดสามวันเนี่ยคนก็คงจะเดินทางไปต่างประเทศกันเยอะเลยเพราะว่ามันเป็นช่วงวันหยุดสามวันแต่ตอนนี้ผมกับโค้ชตุ๊กตาก็ใช้ชีวิตในรูปแบบที่ไม่ค่อยเหมือนกับคนทั่วไปก็คือ เรามีวันเวลาที่จันทร์ถึงศุกร์ ที่สามารถที่จะไปไหนมาไหนในการทำงานได้มากกว่านะครับเพราะเราดีไซน์ชีวิตออกแบบชีวิตไว้ตั้งแต่แรกว่าอยู่ที่ไหนก็ทำงานได้นะครับอยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะมีรายได้เข้ามาในชีวิตได้นะครับทั้งหมดทั้งมวลที่ทำให้เกิดชีวิตแบบนี้ได้อยากจะบอกว่ามันคือความรับผิดชอบ คุณต้องแสดงความรับผิดชอบต่อชีวิตของคุณ คุณต้องกล้าที่จะลุกขึ้นมาเป็นเจ้าของชีวิตของคุณ นะครับถ้าคุณไม่เป็นเจ้าของชีวิตคุณจะมีคนอื่นมาครอบงำชีวิตคุณ และชีวิตของคุณก็จะไม่เคยเป็นของคุณ เวลาก็จะไม่เคยเป็นของคุณ และที่สำคัญเงินของคุณจะเป็นของคนอื่น <laughs> อันนี้แหละครับเจ็บปวดกันผมก็เคยอยู่ในสภาวะแบบนี้นะวันนี้ก็จะมาคุยกันละ เวลาเงินความสำเร็จ สามสิ่งนี้มันสัมพันธ์เชื่อมโยงกันอย่างไรนะครับ เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยมันจะมีชุดความเชื่อที่บอกว่ายี่สิบเอ็ดวันแล้วมันก็จะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับ มันจริงสำหรับคนที่ทำมามากพอ แต่สำหรับพวกเราเวลาจะเริ่มต้น นิสัยใหม่เริ่มต้นชะตาชีวิตใหม่นะครับ มันไม่ใช่ยี่สิบเอ็ดวันแน่นอนเพราะชะตาชีวิตมันเป็นอะไรที่คุณต้องเปลี่ยนทั้งชีวิตดังนั้นมันใช้เวลาต่อเนื่องครับ เก้าสิบวันเนี่ย เก้าสิบวันมันจะทำให้เกิดความคุ้นเคยในจิต ความคุ้นเคยในจิตก็คือคุณสามารถที่จะ follow ต่อเนื่องเกินเก้าสิบวันไปได้นะครับ ก็ทักษะบางทักษะ เมื่อก่อนมันมีกฎที่เรียกว่ากฎ หนึ่งหมื่น ชั่วโมง หนึ่งหมื่น ชั่วโมงก็ราวๆประมาณ เจ็ดถึงสิบ ปีอยู่ที่ว่าในแต่ละวันเนี่ยคุณทำสิ่งนี้ อย่างเดียวหรือไม่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการเป็นผู้เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องใดเนี่ยมันก็จะมีกฎ หนึ่งหมื่น ชั่วโมง อย่างนักดนตรีเนี่ยที่ต้องการจะเล่นจนคล่องแคล่วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นบีโธเฟนศิลปินเนี่ยนะครับ ก็อยู่ภายใต้กฎนี้ไม่มีใครสร้างกฎนี้ขึ้นมามันคือการให้เวลากับสิ่งที่คุณเลือกที่จะทำและกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นนะครับอ่ามันไม่มีใครตั้งกฎหรอกเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำเรื่องเดิมซ้ำๆก็ต้องถามตัวเองว่าในหนึ่งวัน คุณมีเรื่องอื่นแทรกเข้ามา เยอะไหมนะครับในช่วงที่ผมเรียนรู้เรื่องจิตบอกได้เลยว่าวันนี้เข้าไปอ่าน ในส่วนของการแชร์ประสบการณ์ที่อยู่ในคอร์สสามสิบวันมหัศจรรย์เปลี่ยนชีวิต โอ้โห มีท่านที่หน้าตาใหม่ๆเข้ามาแชร์ประสบการณ์กันเยอะมากแล้วผมอ่านประสบการณ์ที่ทุกคนได้แชร์ผมบอกได้เลยว่าพวกคุณเร็วมากนะครับรู้ตัวหรือไม่ <laughs> เร็วมาก เร็วจนผมไม่กล้าอิจฉาเพราะพลังพลังอิจฉาเป็นพลังที่ไม่ work เท่าไหร่แต่ผมกว่าจะได้ความรู้สึกที่พวกท่านเขียนแชร์ประสบการณ์ลงมาเนี่ยนะครับตอนที่ผมเรียนรู้ฝึกฝนเนี่ยผมสามปีขึ้นไปนะครับ สามถึงห้า ปีนะครับบางเรื่อง ที่พวกคุณได้ประสบการณ์เนี่ย เราอาจจะยังไม่เห็นคุณค่า เพราะว่าเรายังใช้มันไม่มากพอแต่วันหนึ่งถ้าคุณเดินทางมาถึงจุดที่ผมอยู่เนี่ย คุณจะบอกได้เลยว่าคุณจะเห็นคุณค่าในการเรียนรู้คุณจะเห็นคุณค่าในการที่คุณสละอุทิศตัวเอง ลงทุนรุนแรงในการเรียนรู้ฝึกฝน ทำสิ่งนี้ให้สำคัญที่สุดนะครับแล้วคุณก็จะรู้ว่า เวลาที่คุณตระหนักถึงคุณค่าของตัวเองตระหนักถึงเส้นทางเดินชีวิตที่ผ่านมาตระหนักถึงการกระทำที่มีคุณค่า อันนั้นแหละมันคือการ shortcut ที่สุดเพราะจุดสูงสุดในการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคนเรานะ มันคือการเข้าถึงระดับพลังงานที่เรียกว่าคุณค่านะครับถ้าคุณไปแตะถึงระดับงานที่เรียกว่าพลังงานที่เรียกว่าคุณค่ารู้สึกตัวเองมีค่ารู้สึกว่า เพื่อนฝูงทุกคนมีค่ารู้สึกว่างานที่เราทำมีค่ารู้สึกว่าผลลัพธ์ที่เราสร้างออกมาไม่ว่าจะเป็นสินค้าและบริการมันมีคุณค่าในตัวมันเนี่ย ถ้าคุณตระหนักรู้ไปถึงคลื่นความถี่ของคุณค่าแล้วเนี่ยคุณเอ๋ยนั่นคือคลื่นความถี่ของมหาเศรษฐีครับ ไม่ใช่แค่ผลิตสินค้าออกมาแต่คุณตระหนักรู้ถึงคำว่าคุณค่านี่ความรวยอยู่ในการตระหนักรู้ ของคำนั้นแต่ใครเรียนใครเรียนใครฝึกในคอร์สไม่ว่าจะเป็นสามสิบวันหรือว่าโค้ชส่วนตัวที่เคยโค้ชส่วนตัวกับผม ดูกราฟความคิดกับโค้ชตุ๊กตาแล้วก็เรียนคอร์สสามสิบวัน ใครรู้สึกว่าชีวิตมันเร็วขึ้นรบกวนพิมพ์ตัว Y ให้คนใหม่เขาได้ประจักษ์แจ้งนิดหนึ่งนะครับซื้อทุกคอร์สขอบคุณมากครับผม อ่าตัวพิมพ์ตัว Y เข้ามาแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ อ่ะ มาเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลย เวลา
พิมพ์วายเป็นแถวเลย
เงิน แล้วก็ความสำเร็จ ใครที่พิมพ์ตัว Y คือรู้สึกว่าผลลัพธ์มันเร็วขึ้น รู้สึกว่าการใช้ชีวิตมันไปถึงความรู้สึกอิ่มเอมใจเร็วขึ้น ข้อแรกคือเวลา เวลาเป็นนามธรรม เวลาเป็นสิ่งสมมุติ สิ่งที่ทำสิ่งที่ทำให้เวลามีอยู่จริงก็คือตัวเลขที่หน้าปัด เวลามันจำเป็นต้องมีนะครับ เพื่อเป็นการระบุแห่งหน เพื่อเป็นการระบุตัวตนของการมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ผมนั่งเครื่องบินจากกรุงเทพไปที่โตเกียว เวลาที่โตเกียวเร็วกว่าเวลาที่ประเทศไทย สองชั่วโมง เครื่องใช้เวลาบิน ห้า ชั่วโมงใช่ไหม สมมติว่าผมออกบ่ายโมง คือเลขหนึ่ง ผมอยู่บนเครื่องบิน ห้า ชั่วโมง เวลาที่ประเทศไทยมันก็คือ ห้าโมงเย็น พอผมไปลงที่โตเกียว เวลาที่นั่นกลายเป็นหนึ่งทุ่ม มันคูณ double ไป ในนิยามของความเป็นมนุษย์เนี่ย มันไว้ใช้ระบุว่าเราจะไปถึงตรงนั้นกี่โมงกี่โมง เพื่อจะได้นัดหมายมาตรงกัน เจอเวลากัน ไม่ให้รถไฟชนกัน ไม่ให้เครื่องบินชนกัน เวลามีประโยชน์อย่างนี้นะครับ ส่วนเวลาที่เราติดกับดักกันอยู่มากมายในเวลานี้สำหรับมนุษย์ที่ยุค ยุคที่พูดถึงความสำเร็จเป็นอาหารสำเร็จรูปนะครับ เวลาในแบบที่สองคือเวลาที่เราใช้ความรู้สึกวัด ซึ่งเวลาที่มันใช้ความรู้สึกวัดเนี่ย มันเป็นเวลาที่พูดยาก บางคนนั่งเครื่องบินไปลำเดียวกันเนี่ย บางคนบอกว่าแป๊บเดียวถึงแล้ว ดูหนังไม่กี่เรื่องทำอะไรเพลิดเพลิน แต่สำหรับผมมันอาจจะยาวนานกว่าตอนที่ผมนั่งอยู่บ้านเฉยๆ เพราะผมรู้สึกว่ามันเมื่อย การนั่งอยู่กับที่เฉยๆนานๆมันเมื่อย ผมก็จะรู้สึกทรมานไม่มีความสุข ใครก็ตามที่มีความรู้สึกเป็นทุกข์ขึ้นมา เวลามันจะยืดออก เวลามันจะยืดออกไป อย่างเช่นคุณนั่งนั่งอยู่กับตัวเอง ที่ให้ฝึกในคอร์ส สามสิบ วันนั่งอยู่กับตัวเองเนี่ย ถ้าคุณไม่เคยอยู่กับตัวเองเลยเนี่ย คุณจะรู้สึกว่ามันทรมานมาก สิบ นาทีเนี่ย ราวๆเป็นหนึ่งชั่วโมงเลย คนโบราณจึงบอกว่าเวลาในเบื้องล่างที่เรียกว่านรกเนี่ย เทียบกับเวลาของโลกมนุษย์แล้วเนี่ย เป็นเวลาที่ยาวนานมาก ก็คงเปรียบเสมือนกับคนที่อยู่ในความทุกข์ไม่ได้ดังใจ คนที่รู้สึกว่าเงินไม่พอใช้เนี่ย กว่าจะหมดวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยทรมานมาก ในอดีตผมก็เคยรับรู้ถึงความรู้สึกนั้นเช่นกันนะครับ คราวนี้เวลาที่เราพูดถึงก็เป็นเวลาตัวนี้แหละ เวลาที่แต่ละคนรู้สึกและก็มีไม่เท่ากัน แต่ก็น่าแปลกนะ เวลาที่เราบอกว่าเราทุกข์ทรมานกับชีวิต และเรารู้สึกว่าโอ้โห อยากสำเร็จเร็ว แต่ครั้นมีวิธีการมีแบบฝึกหัดให้ทำ คนที่บอกอยากสำเร็จเร็ว แล้วก็เวลายืดยาวมากเนี่ย ก็จะพูดสลับกัน เขาจะพูดว่าไม่มีเวลา ไม่มีเวลา <laughs> ผมกับเบิร์ดคำสิว่าว <laughs> ฝึกหรือยังที่ให้ไปฝึก คอร์สที่เรียนไป เอาไปฝึกหรือยัง แม้แต่จะดูคลิปสละหาเวลาสละหาเวลามาดูคลิปวันละ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตไปสู่จุดที่เราพูด แล้วก็ทุกข์ทรมานกับมันตลอด อยากเปลี่ยนชีวิตอยากสำเร็จเร็วๆเนี่ย แต่ถึงเวลาก็ไม่มีเวลา เห็นไหมนี่คือความย้อนแย้งในจิต คือจริงๆแล้วเนี่ย คนที่พูดว่าไม่มีเวลาน่าจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ น่าจะเป็นคนที่แบบในชีวิตของเขาเนี่ยมีตารางเวลา ปับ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 เต็มไปหมดเลย แต่คนเหล่านั้นกลับไม่ค่อยพูดว่าเขาไม่มีเวลา แต่คนเหล่านั้นจะรู้สึกว่าเขารู้จักเวลาดี ว่าเวลานี้เขาจะทำอะไร เวลานี้เขาจะทำอะไร เวลานี้เขาจะทำอะไร แล้วทุกกิจกรรมที่เขาถูกเซตไว้ในตารางเวลาในหนึ่งวันนั้น มันผ่านการคัดเลือกและกลั่นกรองมาแล้วว่า มันเป็นกิจกรรมที่สำคัญ มันเป็นภารกิจที่สำคัญ เป็นภารกิจที่ทำแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ที่เขาตั้งเป้าไว้เนี่ย มันจะบรรลุผลเร็วด้วยการทำกิจกรรมเหล่านั้น แต่ถ้าเกิดเขาหากิจกรรมที่สำคัญไม่เจอ เขาก็จะทำในแบบที่เขาคิดว่ามันน่าจะทำ น่าจะทำสิ่งนั้น น่าจะทำสิ่งนี้ สุดท้ายแล้วเนี่ย เวลามันถูกซอยไปทำสิ่งต่างๆมากมาย ซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายแล้วก็ผลลัพธ์ที่เราต้องการเลย แต่เราไม่รู้ไง เราเลือกทำในสิ่งที่เพลิดเพลิน พึงพอใจ สนุกสนาน และที่สำคัญ คนที่ขาดแคลน คนที่ยากไร้เนี่ย มักจะฆ่าเวลาเสมอ มักจะฆ่าเวลาเสมอ ผมเคยเล่าเรื่องราวของคนขับรถเจ้านาย ที่ตอนนั้นผมเปิดร้านหนังสืออยู่ คนขับรถเจ้านายเขาส่งเจ้านายเสร็จปุ๊บเขาว่างไม่ทำอะไร เพื่อนๆนั่งเล่นหมากฮอตดูทีวี คุยกันรอเวลาเจ้านายจะออกไปไหนก็ขับรถ รู้สึกสบายมากเวลามีเท่านั้น แต่ผู้ชายคนนี้เขาไม่ฆ่าเวลา เขารู้ว่าเขาต้องการเงินเพิ่ม คนที่รู้ว่าต้องการเงินเพิ่ม ส่วนใหญ่มักจะรู้สึกว่าตัวเองไม่มี ยากไร้ขาดแคลนตามเงินในกระเป๋าที่มันน้อยลงไป แต่สิ่งหนึ่งที่มีค่าที่สุด ที่ทุกคนมีเท่ากันก็คือเวลา ผู้ชายคนนี้ที่เป็นคนขับรถเจ้านายเนี่ย เขาเดินมาที่ร้านหนังสือ แล้วก็หยิบหนังสือแนวพัฒนาตัวเองอะไรประมาณนี้ วันหนึ่งน้ำท่วม ก่อนนั้นเขาก็สมัครเป็น สมัครในธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ยี่ห้อหนึ่ง แล้วก็ออกไปกับเจ้านายเขาออกไปกับหัวหน้าทีมเขาไปขายเครื่องกรองน้ำ กลับมาทีใส่ใส่เสื้อผูกเนคไทเรียบร้อยมาสวัสดีมาลาผม คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่สามารถเปลี่ยนเวลาให้กลายเป็นเงินได้ มันอาจจะไม่ได้เกิดชั่วข้ามคืนนะ ผู้ชายคนนี้อ่านหนังสือฝึกฝนทักษะ ที่สำคัญ การอ่านหนังสือยังไม่เปลี่ยนชีวิต แต่เขากล้าที่จะลงมือทำ เขากล้าที่จะลงมือทำ เขากล้าที่จะไปสมัคร เขากล้าที่จะฝึกพูด เขากล้าที่จะทำในสิ่งที่ไม่คุ้นเคย แล้ววันหนึ่งเขาก็ตามอัพไลน์เขา ไปขายเครื่องกรองน้ำต่างๆ แล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ แล้วเขาก็มาขอบคุณผมมาสวัสดี โอ้โห มันเป็นอะไรที่ซาบซึ้งใจมากนะครับ ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่มักจะบอกว่าไม่มีเวลา ให้ย้อนกลับไปดู อย่างมีสติใช้ชีวิตให้ตั้งใจขึ้นนะครับว่า ตั้งแต่คุณตื่นนอนจนคุณเข้านอน คุณสามารถ ลิสต์กิจกรรมคุณได้ไหมว่าคุณทำอะไร ตอนที่คุณตื่นนอนเนี่ย คุณตื่นมาพร้อมกับอะไร ตอนที่คุณตื่นนอนขึ้นมาเนี่ย คุณรู้แล้วหรือยังว่าในวันนี้ คุณควรจะทำอะไร หนึ่ง สอง สาม อ่ะรู้ก่อนว่าควรจะทำอะไร นี่คือการใช้เวลา ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณจะทำอะไร ต้องหามันให้เจอครับ อย่าให้ใครมาบอกคุณ เรื่องนี้บอกกันไม่ได้ ต้องหา เพราะแต่ละคนเวลาพูดเป้าหมายก็คือเรื่องเงิน อยากได้เงินร้อยล้าน อยากได้เงินล้าน เหมือนกันหมดเลย แต่วิธีการที่คุณจะไปสู่จุดนั้นน่ะ มันไม่เหมือนกันครับ ก็คือคุณต้องรู้ว่าคุณต้องทำอะไร ต้องหามันให้เจอแล้วครับ ผมตื่นนอนมา ตื่นนอนมาเสร็จปุ๊บ ผมรู้เลยว่าวันนี้ผมจะต้องทำอะไร แล้วถ้าใครฝึกจูนจิตมา หลังจากจูนจิตแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโค้ชส่วนตัวหรือว่า ในคอร์สต่างๆที่คุณฝึกเนี่ย แล้วคุณหากิจกรรมสักอย่างหนึ่งที่คุณอยากจะเชี่ยวชาญมัน อย่างกิจกรรมที่ ผมทำเนี่ย ผมต้องการรู้จักชีวิตผมนะ ส่วนเรื่องแบบเนี้ยที่ผมทำที่พวกคุณเรียกว่าเป็นโค้ช และผมก็ใช้คำว่าโค้ชเนี่ย เป็นเรื่องอันดับที่สอง ผมไม่ได้วางเอาอัลกอริทึมเรื่องของการเป็นโค้ชเป็นอันดับหนึ่งของชีวิตผม การที่ผมฝึกฝนจิต เป้าหมายของผมไม่ใช่การเปลี่ยนตัวเองไปเป็นโค้ช สภาวะการเป็นโค้ชเนี่ยมันมีอยู่ในพวกเราอยู่แล้ว โค้ชคือคนที่ รู้ว่าเวลาเผชิญปัญหา คุณออกมาจากปัญหานั้นได้อย่างไร และคุณสามารถเอาหลักการนั้นน่ะ ไปถ่ายทอด บอกต่อผู้อื่น เป็นรูปแบบของการฝึกฝน แต่สิ่งหนึ่งที่ ผมใช้เป็นความสำคัญอันดับหนึ่งในชีวิตของผมก็คือ ตอนที่ผมเรียนรู้เรื่องฝึกฝนเนี่ย ผมต้องการรู้จักชีวิตของผม วันนี้มีท่านหนึ่งแชร์ แชร์ข้อความที่ผมเคยพูดบอกว่าเรื่องของจิตเนี่ยถ้าไม่ได้ฝึกไม่ได้กินไม่ได้รับประทานแน่นอน ความสำเร็จก็เหมือนกันต้องขอบพระคุณมากครับ หลายท่านที่นำเอาข้อความคำพูดต่างๆ แล้วก็สิ่งที่เคยถ่ายทอดเนี่ย จูนมาจากอัจฉริยะจักรวาลเท่านั้นครับ ไม่ได้คิดเองนะครับ การแบ่งปันของพวกเราทำให้หลายคนก็ได้อยู่ในเส้นทางนั้น